นายแพทย์ยงยศ ธรรมวุฒิ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ เปิดประชุม Kick off โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และห้องปฏิบัติการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยมีบุคลากรห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัย สังกัดกระทรวงสาธารณสุข เข้าร่วมประชุม อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กล่าวว่า โครงการนี้จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์และห้องปฏิบัติการรังสีวินิจฉัยได้รับการตรวจติดตามไม่น้อยกว่า 1,322 ห้องปฏิบัติการ และสามารถธำรงรักษา ยื่นขอการรับรอง หรือขยายการขอการรับรองระบบคุณภาพได้ไม่น้อยกว่า 757 ห้องปฏิบัติการ และยังพัฒนาต่อยอดงานประจำสู่งานวิจัย มีผลงานวิจัยจากงานประจำหรือนวัตกรรม ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาและเรียนรู้ของห้องปฏิบัติการอื่นๆ ส่งผลให้ห้องปฏิบัติการทางการแพทย์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ประชาชนได้รับการบริการด้านสาธารณสุขที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานการบริการในทุกระดับ